สวัสดีครับ การจัดอันดับโลก World Ranking ล่าสุด ณ 5 ธันวาคม 2565 หลังจบรายการ Scottish Open 2022 แชมป์รายการนี้คือแกรี่วินสัน 80,000 คะแนน ขึ้นจากอันดับ 31 มาอยู่ที่อันดับ 18 รองแชมป์โจโอคอนเนอร์ 35,000 คะแนน ขึ้นจากอันดับ 50 มาอยู่ที่อันดับ 40 เรามาดูสรุปคะแนน World Ranking ล่าสุด อันดับ 1 คงที่เดิม รอนนี่ โอซูลิแวน 1 ล้านคะแนน อันดับ 2 ขึ้นจากอันดับ 3 แจ็คทรัมป์ 789,000 คะแนน อันดับ 3 ขึ้นจากอันดับ 4 มาร์คเซอร์บี้ 745,000 คะแนน อันดับ 4 ลงจากอันดับ 2 นิวโรเบสัน 691,000 คะแนน อันดับ 5 ขึ้นจากอันดับ 9 มาร์คอัลเลน 642,000 คะแนน อันดับ 6 ลงจากอันดับ 5 จอห์นฮิกกิน 490,500 คะแนน อันดับ 7 คงที่เดิมไอเรียนวินสัน 442,000 คะแนน อันดับ 8 ลงจากอันดับ 6 มาร์คเจวิลเลียม 442,000 คะแนน อันดับ 9 ลงจากอันดับ 8 เจ้าซินถง 425,000 คะแนน อันดับ 10 ขึ้นจากอันดับ 12 แจ็คดิซอสกี้ 352,000 คะแนน อันดับ 11 คงที่เดิม ลูก้าเบเซล 333,000 คะแนน อันดับ 12 ขึ้นจากอันดับ 13 ชอน เมอร์ฟี่ 325,000 คะแนน อันดับ 13 ลงจากอันดับ 10 แบร์รี่ ฮอว์กิน 315,000 คะแนน อันดับ 14 คงที่เดิม สจวต บิงแฮม 295,000 คะแนน อันดับ 15 ขึ้นจากอันดับ 16 ไรอันเดย์ 256,500 คะแนน อันดับ 16 ลงจากอันดับ 15 ยานบิงเทา 242,000 คะแนน อันดับ 32 ขึ้นจากอันดับ 33 หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham 123,000 คะแนน อันดับ 47 ขึ้นจากอันดับ 59 เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh 84,500 คะแนน อันดับ 116 ลงจากอันดับ 113 น้องมิ้ง สระบุรี รัชรัตน์ วงศ์หฤทัย 3,000 คะแนน อันดับ 130 ลงจากอันดับ 129 แจ๊ค สระบุรี เดชวัฒน์ พุ่มแจ้ง ยังไม่มีคะแนน สำหรับสนุกเกอร์รายการถัดไป English Open 2022 รอบคัดเลือกมือท็อปยกมาแข่ง 12 ธันวาคม 2565 รอบ 64 คนถึงรอบชิงชนะเลิศ เริ่มแข่ง 12-18 ธันวาคม 2565 ณ The Brentwood Center เมืองเบรนท์วูด ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2021 ได้แก่ นิว โรเบอร์สัน เอาชนะจอห์น ฮิกกิน 9-8 เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด 146 แต้ม ได้แก่แบร์รี่ ฮอว์กิน เงินรางวัลแชมป์ 80,000 ปอนด์รองแชมป์ 35,000 ปอนด์เบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ส่วนนักสอยคิวชาวไทยมาลงแข่ง 4 คน น้องมิ้งสระบุรีตกรอบแรกแพ้เฉินซีฟาน 4-3 เฟรม วันที่ 12 ธันวาคม 2565 เวลา 4 โมงเย็น หมู ปากน้ำ พบมาร์คเซลบี้ เวลา 4 ทุ่ม เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบสจวตบิงแฮม วันที่ 14 ธันวาคม 2565 รอบ 64 คนแจ๊ค สระบุรีรอพบผู้ชนะระหว่างรอนนี่โอซูลิแวนกับเบนเมอร์เทน ส่วนรอบ 128 คนแจ๊ค สระบุรีเอาชนะอเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์ 4-3 เฟรม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอรับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ